อ้าวนี่นะคะคนสั่งปลาพง วันนี้คือตัวเนียนคือร้อยเจ็ดสิบแปดคนแล้วที่ถามมัน
ไม่พอเลย
ว่าเออกี่บาทกี่บาทแต่ว่าก็ถามเลยแต่ว่าถ้าเกิดก็ไม่ซื้อ
มีแม่เจียงเลยแม่เจียงเลย
ซึ่งอันเนี้ยนะ
อยู่ไม่มีเรื่องเลยพี่
คนสั่งนะพี่น้องนะลูกค้าสั่ง กาก็บอกว่าเลเนื้อ ซองด่าน แยกโดก
พี่ป๋าแม่เจียงเลยเดี๋ยวก็
โดกซับเนื้อไม่ต้องซับ
ป้าแม่เลยวันนี้ป๋าไม่พอ
เนื้อซับมาไม่รู้แต่ว่าแต่ว่าไม่รู้ก็ว่าไม่ต้องซับอะไรต่อนะ
แม่ก็หยุดพี่ร้อยรับยารายย่อเลยนะว่า
หรือไม่ก็ถ้าเกิดซับก็ซับชิ้นเล็กๆปานนั้นนะ แต่ว่าดูกันซับแน่นอน งัวซับ ถึงเนื้อซับหมายว่าเนื้อไม่ซับ ก็เอาผ้าไปทำอะไรก็ไม่รู้มันก็ไม่ได้ถามก็ทีแต่ก็ตัวเดียวกันนะว่าถามเพราะอยากรู้ เรื่องชาวบ้าน เลเซ็ต ถึงกับกลางอันตรงกลางซับ เลไอ้ติดกลางเลเป็นเนื้อ ซึ่งเลไปเลมาก็เลอยู่สองด้านไปเลย ถึงกับแยกกลางแยกโดกไว้ที่มัน เนื้อก็แยก เนื้อเนื้อทับพี่น้องก็เดี๋ยวหนูว่าไม่ได้ทับว่ะ เนื้อซับ ทับเป็นชิ้น
ไอ้นี่น้องก็ทำมา
แกง
นำกระบอก
ไม่รู้ว่าซับไม่ซับก็ทำอะไร ข้าวต้มก็ไม่ซับเช้า
ไม่ถ้าปนันเลย
ซับเป็นชิ้น
ถ้าปนี้มันมันเป็นช่วยแล้วถ้าปนี้
อ๋อ ได้
ทำหมดแล้วน้อง
สวย ซับไปเลย